วันหนึ่งมึงอยู่ที่หอกับวิลเลียมเพื่อนของมึงเนี่ยแต่จู่ๆเนี่ยแม่งมีเอเลี่ยนจากดาวเทร็กซ่าเนี่ยมาขอความช่วยเหลือมึงมันบอกว่าโลกของมันเนี่ยกำลังจะล่มสลายมีอุกกาบาตหลายลูกกำลังจะมาชนโลกของเราเราเนี่ยต้องการตัวมึงไปช่วยเพื่อรักษาคนในดาวเทร็กซ่ากว่าล้านคนนะนะใครจะไปเชื่อเอเลี่ยนที่ไหนก็ไม่รู้มาขอความช่วยเหลือเป็นมึงมึงเชื่อไหมและมึงเนี่ยก็กำลังจะปฏิเสธไปแต่วิลเลียมเนี่ยก็ช่วยเชียร์บอกว่าไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนถ้ามึงเนี่ยไปช่วยชาวเท็กซัสเนี่ยฉันจะช่วยมึงจีบอีฟเอ้ยไม่ใช่มึงเนี่ยก็จะได้ช่วยคนหลายล้านคนเลยนะเว้ยนั่นคือสิ่งที่มึงอยากทำไม่ใช่หรอสุดท้ายมึงใจอ่อนไปช่วยเอเลี่ยนชาวเท็กซัสนะมึงเลยต้องนั่งยานบินเนี่ยไปที่ดาวเท็กซัสเป็นเวลาสิบสี่วันมึงก็สัญญากับแอมเบอร์ซะดิบดีว่าสิบสี่วันฉันกลับมาแน่พอมึงไปถึงที่ดาวเนี่ยมึงก็เห็นคนบนดาวเนี่ยใช้ชีวิตกันปกติดีและไหนว่าอุกกาบาตที่มึงพูดถึงว่าชาวเท็กซัสเนี่ยกูทำลายโลกมึงดีไหมเนี่ยไอเอเลี่ยนชาวเท็กซัสเนี่ยเลยเฉลยว่าแท้ที่จริงแล้วดาวของเราเนี่ยปลอดภัยดีอ้าวไอเชียนี่กูทำลายดาวมึงแทนดีไหมเนี่ยฮะหลอกกูมาเนี่ยรู้ไหมว่ากูกลับไปก็ต้องไปทะเลาะกับแฟนอีกเนี่ยนี่แต่ว่าความจริงแล้วดาวเท็กซัสเนี่ยราชาของเขาเนี่ย